สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคกสิพาพี่พาน้องมาเบิง หวยคำนวณครับ หวยคำนวณของส พาโชคครับ อันดับแรกก็สิ ท้าวความก่อนเนาะครับพี่น้องครับเดี๋ยวตามส พาโชคมาเรื่อยๆครับ ครับตอนนี้ก็พี่น้องก็มาท้าวความก่อนเนาะครับสิพาพี่น้องไปเบิ่งก่อนว่างวดที่ผ่านมามันเป็นจังไดครับ สูตรคำนวณของส พาโชค สำหรับงวด 16 กรกฎาคม 2564 เลขเด่นของส พาโชคก็คือ9กับ5ครับ เลขวิ่งคือ5ก็ถือว่า ไปต่อได้เนาะครับเลขวิ่งกับวิ่งหากับเขาเต็มๆครับ สำหรับ เลขดับหลักหน่วยบน ก็คือ7กับผ่านครับคือดับสนิท ส่วนเลขจับคู่งวดที่ผ่านมากับ2 5ตรงๆครับหลัก5เนาะครับมันมีเลขที่2หลักครับมี5กับ9ครับ กับ2 5เขาเต็มๆครับสำหรับงวดนี้ที่นี่พี่น้องมาตามต่องวดนี้ครับพี่น้อง สำหรับงวดนี้ วันที่1 สิงหาคม 2564ครับสูตรคำนวณของส พาโชคครับ เลขเด่นครับ เลขเด่นสำหรับงวดนี้ก็คือ เด่น เลขเด่นนะครับเด่น7ครับ เด่น9ถ้าสิวิ่ง ก็คือวิ่ง9ครับงวดนี้ วิ่ง9ส่วนเลขดับบน5ครับ5นี่ดับ หลักหน่วยครับ ดับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับพี่น้อง5ดับหลักหน่วยบน ครับ ทีนี้เข้ามา ตั้งหลักครับ ตั้งหลักก็มีอยู่หลัก7กับหลัก9นะครับพี่น้อง หลัก7กับหลัก9หลัก7 ครับ หลักเจ็ดหลักเก้า เลขหลักเจ็ดครับส พาโชคจับคู่ให้ ตัวเลขทั้งหมดนี่ ถ้าออกก็คือออกตัวตรงครับบ่ได้กลับครับ สิเป็นแบบนั้น เท่าที่เฮ็ดมาเนาะครับเท่าที่ผ่านมาถ้าออกก็คือออกตรงเลย07ครับเริ่มต้นหลักเจ็ดครับ07 67ครับ74วันนี้มีเป่าอยู่ครับ77 77ถ้าเป่ามากก็มัน77ครับ78 79 79ครับ ที่นี่ สำหรับหลักเจ็ดนี่ อันนี้ส พาโชคชอบเป็นส่วนตัวนะครับกับบริโหมันสิออกตัวใดเนาะครับชอบเป็นการส่วนตัว เพราะตัวเลขทุกตัวมันมี เขามีหลุดได้ครับแต่ว่าชอบเป็นการส่วนตัวนี่ถ้าสิให้เล่น ก็คือ79ครับ ตัวเด่น สำหรับหลักเจ็ดครับ งวดนี้79หนาสิมาแห้ง ถ้าพี่น้องสิลงทุนไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ยักใบสองใบก็ได้ครับ79ครับ อันสิเล่นเลขคู่กับ77อีกตัวหนึ่ง67นี่ก็สวยอยู่ครับพี่น้อง67 67ก็สวย แต่ว่า เน้นตัวนี้แหละครับเน้น79ครับถ้าสิวิ่งก็คือ วิ่งเก้าครับงวดนี้วิ่งเก้า วิ่งเก้า มาหลักเก้าครับ หลักเก้า บ่หลายตัวครับ91 93 96 98ครับ ถ้าสิให้เน้นสำหรับงวดนี้ครับ สำหรับหลักเก้านี่ เด่นที่สุดก็คือ98ครับ
อืม
98ร่องก็คือ91ครับงวดนี้ สำหรับงวดนี้ด้วยครับ เด่น98ร่องกับ91ครับ ที่นี่ สำหรับตัวเลขทุกตัวนี่ ถ้าพี่น้องมักกับพี่น้องก็จังนำไปลงทุนได้ครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากัน ผิดถูกอย่าว่ากันครับพี่น้องเพราะว่า ตัวเลขทุกตัวนี่มันก็มี หลุด มีผ่านได้ทุกตัวครับ นี่แหละหลักเลขก็มีอย่างสี่ครับพี่น้องครับ ทีนี้พี่น้องมาเบิ่งให้ชัดๆที่ส พาโชค เขียนไว้ให้งามๆแล้วครับกับบ่งามปานใดดอกเพราะลายมือบ่งามครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับ อันพี่น้องมักตัวใดพี่น้องก็จำเอาไปวิเคราะห์ครับวิเคราะห์ให้ดีๆ ถ้าพี่น้องไปได้เลขมา พี่น้องมาจับใส่7ใส่9ก็ได้ครับ ถ้าพี่น้องได้ลักดีๆมากก็ได้แต่ว่าอันนี้ส พาโชคก็ จัดไว้ให้ ตามหลักเกณฑ์ตาม สูตรครับ ตามสูตรกำลังวันถึงกำลังวันถึงกำลัง คำนวณครับ อยู่น้ำกันหมดครับคืออันนี้จัดร่วมแหละครับตัดมาเรียบร้อย ส่วนมากเลขสิบ่ได้กลับครับสิออกตรงๆเลยถ้าออกเป็นส่วนมากครับก็มีอยู่กลับเป็นบางครั้งมันออกตัวกลับก็มีครับ ออกตัวกลับเป็นบางครั้งพี่น้องก็ไปเบิ่งเอาครับมักชอบ ตัวใดพี่น้องก็เลือกเอาคัดเอาครับบ่ว่าสิให้ไปซื้อทั้งหมดหรอกครับ อันมีเลขในใจตัวใดก็ พี่น้องก็จังเลือกไปลงทุนครับ ไปหยิบลอตเตอรี่เอาไว้ใบหนึ่งสองใบก็แล้วแต่ครับ พี่น้องเบิ่งแล้วก็แคปไว้ด้วยครับเด้อแคปหน้าจอไว้ครับ จดไว้แคปไว้เพราะว่ามันยังอีกโดนอาจจะลืมก็ได้ นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขคำนวณของส พาโชคครับ คันพี่น้องมักพี่น้องชอบก็จังนำไปลงทุนนะครับตัวเลขมีอยู่2หลักเท่านั้นครับมีหลัก7กับหลัก9ครับ ส่วนหลัก7ก็มี0 7 6 7 7 4 7 7 7 8 7 9นี่ครับคือหลัก7เนาะครับ แต่พี่น้องมักครับ ก็จังนำไปลงทุนนะครับเด้อ ส่วนตัวเลขที่ ส.พาโชคชอบเป็นการส่วนตัวก็มี79ครับ91แล้วก็98ครับ หลัก7ก็คือเน้น79เนาะคันหลัก9ก็เน้น91กับ98ครับ91กับ98สำหรับงวดนี้นะครับเด้อ เน้นอยู่2คู่ครับสำหรับหลักเก้าสำหรับหลัก7นี่ก็เน้น79ครับ วิ่งก็คือวิ่งเก้าครับพี่น้องวิ่งเก้าหรือสิวิ่ง7นำก็ได้แล้วแต่มักเนาะครับก็บ่ฮู้ว่าพี่น้องมักชอบบ่ แต่ว่าเลขดับหลักหน่วยบนก็คือ5ครับ5ดับหลักหน่วยบนเฉพาะบนเท่านั้นเด้อครับพี่น้องบ่ได้เกี่ยวกับล่างครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับที่เขามารับชมรับฟังครับขอบคุณที่ให้กำลังแรงใจทางช่องนวลพารวยและส.พาโชคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือที่พ่อแค่นี้แหละครับ ถ้าถูกใจพี่น้องก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ